เดี๋ยวเรามาพูดเรื่อง ที่คุณนันอาทิตย์ที่แล้วคุณนันถามพระคัมภีร์เข้ามานะก็เลยเป็นเหตุให้พี่ยกพระคัมภีร์ ใน <coughs> บทสมาเรียขึ้นมาว่าพระคัมภีร์พูดไว้ตรงไหนว่าเราทุกคนที่เป็นคริสเตียนเนี่ยล้วนเป็นคนป่วยทั้งสิ้น ถ้าเรารู้แบบนี้แล้วเนี่ย
หนูว่าป่วย
นะเราก็จะ รู้ตัวเราและเราก็จะรู้จักที่จะให้อภัยคนอื่น เพราะเขาก็ป่วยเราก็ป่วย แต่อาจจะป่วยคนละโรค นะเอาละเพราะฉะนั้นพี่จึงยกพระคัมภีร์ ในลูกาบทที่11หัวข้อคือชาวสมาเรีย นะ ผู้ใจดี จะเห็นว่าชื่อหัวข้อเนี่ยไม่น่าตรงกับเรื่องการเจ็บป่วยของคริสเตียนเลย นะซึ่งพระคัมภีร์ในบทเนี้ย จริงๆเขาจะเน้นความหมายของคำว่า เพื่อน หรือใครคือเพื่อน สนิท นะพระเยซูได้ยกตัวอย่าง เรื่องราว นะใช่หัวข้อว่าชาวสมาเรียผู้ใจดีโอเค นะแล้วทีละข้อแล้วกัน แล้วพี่จะอธิบายไปทีละข้อเพื่อประหยัดเวลาโอเคนะ เอาละเชิญอ้อมเป็นคนอ่านข้อ25
ลูกาบทที่10ข้อ25ชาวสมาเรีย
บทที่ 11จ้ะ
มันบทที่ 10
บทที่ 10บทที่10บทที่10ขอโทษบทที่ 10
ลูกาบทที่10ข้อ25ชาวสมาเรียผู้ใจดี ดูเถิดมีบาเลียนคนหนึ่งยืนขึ้นทดลองพระองค์ทูลถามว่า
หยุด ขีดเส้นบาเลียนคนหนึ่ง ขีดเส้นคำว่าทดลองพระองค์ นะ ทดลองเนี่ยเราจะแปลว่าทดลองก็ได้หรือจะแปลว่ามาถามเพื่อจะลองความรู้ก็ได้นะหรือว่ามาถามในเพื่อในความสงสัยของตัวเองก็ได้นะ ก็สรุปแล้วบาเลียนคำว่าบาเลียนเนี่ยหมายถึงว่าผู้คงแก่เรียนนะ ในคนอิสราเอล นะเป็นครูซะด้วยซ้ำไป นะ มาถามพระเยซู นะ อาจารย์เจ้าข้า ข้าพเจ้าจะต้องทำอะไรเพื่อจะได้ชีวิตนิรันดร์ นะหมายถึงเขารู้ว่าพระเยซูมาพูดเรื่องชีวิตนิรันดร์ พระเยซูมาประกาศข่าวประเสริฐ พูดเรื่องการกลับใจใหม่ เห็นไหมเพื่อจะได้ชีวิตนิรันดร์ นะพระองค์พูดในยอห์นเยอะแยะพระองค์เป็นอาหารชีวิต นะพระองค์เป็นชีวิตนิรันดร์นะ ชายผู้นี้ก็เลยถามพระองค์ว่า ทำยังไงถึงจะได้ชีวิตนิรันดร์ ที่พระองค์สอนมาหมดเนี่ยจะให้ทำยังไงโอเคนะ ข้อ26เชิญ
พระองค์ตรัสตอบว่า ในธรรมบัญญัติ เมื่อกี้นี้กูยังไม่ได้อ่านข้อ25ยังอ่านไม่จบนะคะ
ก็อ่านให้แล้วไง
ทูลถามว่าอาจารย์เจ้าค่ะอ๋อโอเค
อ่านแทนให้แล้วไง
พระองค์ตรัสตอบว่าในธรรมบัญญัติมีคำเขียนว่าอย่างไร ท่านได้อ่านเข้าใจอย่างไร
พระเยซูก็เลยถามกลับไป นะ ก็คือจริงๆก็คือพระองค์ก็เลยถามไปว่าในธรรมบัญญัติว่าเขียนว่ายังไงอ่ะแล้วคุณเข้าใจอย่างไร ขีดเส้นว่าเขียน ขีดเส้นคำว่าเข้าใจ เห็นไหม พระเยซูถามอย่างเนี้ยแสดงว่าคุณเข้าใจถูกหรือคุณเข้าใจผิด เห็นแล้วยัง เหมือนกับเราเนี่ยเราอ่านพระคัมภีร์เนี่ยเราเข้าใจอย่างไร เราเข้าใจตรงกับความหมายพระเยซูไหมหรือเข้าใจตรงกับความหมายของเราเอง เห็นไหม นะ พระองค์จึงถามชายผู้นี้ว่าคุณอ่านพระบัญญัติหรือเปล่าว่าบัญญัติเขียนว่ายังไงและคุณเข้าใจยังไง เอาละเชิญอ่านต่อข้อ27
เขาทูลตอบว่าจงรักพระองค์ผู้เป็นพระเจ้าของเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจของเจ้าด้วยสุดกำลังและสิ้นสุดความคิดของเจ้าและจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง พระองค์จึงตรัส
หยุด บาเรียนผู้นี้ก็ตอบไปตามความรู้ของเขาเลย เป๊ะเลยไม่ผิดเลยจากบัญญัติที่เขียนเอาไว้ สรุปแล้วบัญญัติของพระเจ้าสรุปแล้วเป็นสองข้อใหญ่ คือรักพระเจ้าสุดใจ รักเพื่อนบ้านดุจรักตนเอง เห็นไหมนี่คือความหมายสรุปง่ายๆคร่าวๆหยาบๆจากบัญญัติ10ประการ พี่เคยบอกแล้วบัญญัติ10ประการย่อความแล้วเท่ากับบัญญัติ2ข้อ นะหน้าที่เราต่อพระเจ้าและหน้าที่เราต่อเพื่อนมนุษย์ นะ ชายผู้นี้จึงตอบพระเยซูว่า รักพระเจ้าสุดใจรักเพื่อนบ้านดุจรักตนเอง เอาละเชิญอ่านข้อ28
พระองค์จึงตรัสแก่เขาว่าท่านตอบถูกแล้ว จงกระทำอย่างนั้นแล้วจะได้ชีวิต
พระเยซูก็บอกคุณตอบถูกเลย แต่พระเยซูพูดอีกคำหนึ่งใช่ไหม ตอบถูกแต่อาจจะกระทำไม่ถูกก็ได้ใช่ไหม เห็นไหม พระองค์บอกคุณตอบถูกแล้ว นะคุณเข้าใจคุณตอบถูกแล้วนะ ก็คือ เขียนไว้ว่ายังไงน่ะคุณพูดไม่มีผิดเลยจากที่เขียนไว้ในบัญญัติ เห็นไหมแต่จงไปกระทำเช่นนั้นตรงนี้แหละคือว่าท่านเข้าใจอย่างไร เห็นยัง นะ ถ้าคุณเข้าใจคุณก็ต้องไปทำอย่างนั้น ความหมายว่า สำคัญว่าคุณตอบถูกและคุณได้ทำหรือเปล่า นะโอเคนะนี่ก็เป็นการถามของพระเยซูหรือจะเป็นคำเหน็บแนมก็ได้แต่ก็จริงๆแล้วก็เนื้อหาจริงๆก็เป็นแบบนี้แหละ <coughs> นะโอเคเชิญอ่านข้อ29
แต่คนนั้นปรารถนาจะแก้ตัวจึงทูลพระเยซูว่าใครเป็นเพื่อนบ้านของข้าพเจ้า
อ่ะ ชายผู้นี้ปรารถนาจะแก้ตัวขีดเส้นเขาแก้ตัว แก้ตัวแสดงว่าอะไรเขาอาจจะไม่ได้ทำใช่ไหม เขาจึงอ้างไปใช่ไหม ว่าไอ้เพื่อนบ้านนี้ที่แปลว่าอะไรอ่ะ เพื่อนบ้านนี้ที่แปลว่าอะไรแปลว่าใครแปลว่าใคร เห็นไหม ข้างบ้านเราก็เรียกว่าเพื่อนบ้าน ในความหมายห่างไปอีก 3-4 บ้านก็เรียกว่าเพื่อนบ้าน นะ ห่างไปอีก10 ห้องก็เรียกว่าเพื่อนบ้านชายคนนี้ถามว่า เพื่อนบ้านของข้าพเจ้าใครเป็นเพื่อนบ้านของข้าพเจ้า เห็นไหมแสดงว่า สะท้อนถึงความไม่เข้าใจออกมาแล้ว นะจึงเท่ากับสะท้อนถึงว่า จึงไม่สามารถกระทำตามอย่างนั้นที่พระเยซูพูดได้ เห็นไหมเอาละทีนี้เชิญต่อคืออะไร ข้อ10ข้อ30
พระเยซูตรัสตอบว่ามีชายคนหนึ่งลงไปจากกรุงเยรูซาเล็มจะไปยังเมืองเยริโคและเขาถูกพวกโจรปล้น โจรนั้นได้แย่งชิงเสื้อผ้าของเขาและทุบตี แล้วก็ละทิ้งเขาไว้เกือบจะตายแล้ว
หยุด เมื่อชายผู้นี้ถามว่าใครคือเพื่อนบ้าน ในความหมายพระคัมภีร์ข้อใหญ่2ข้อ นะคือรักพระเจ้าสุดใจรักเพื่อนบ้านดุจรักตนเอง ฟังดีๆนะการที่จะรักเพื่อนบ้านดุจรักตนเองเนี่ยแปลจริงๆคือรักเพื่อนบ้านสุดใจนั่นเอง ใช่ไหมเพราะเรารักตัวเราสุดใจอยู่แล้ว เห็นยัง โอเคนะ พระเยซูก็เลยยกตัวอย่างขึ้นมาว่ามีชายคนหนึ่ง จากกรุงเยรูซาเล็มขีดเส้นกรุงเยรูซาเล็ม จะไปยังเมืองเยริโค ขีดเส้นเมืองเยริโค นะ พระจึงยกตัวอย่างมาว่ามีผู้ชายคนหนึ่งหมายถึงมีมนุษย์คนหนึ่ง นะ อันเนี้ยเป็นเงาของมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ นะเยรูซาเล็มหมายถึงว่าวิหารพระเจ้า เป็นที่สถิตของวิหารพระเจ้าหรือเป็นที่พระเจ้าอยู่ นะ หรือเป็นเงาก็ได้เป็นเงาเหมือนกับในปฐมกาลก็ได้มีชายคนหนึ่งอยู่ในสวนเอเดน แล้วเดินทางออกนอกสวนใช่ไหม ไปสู่การสาปแช่งใช่ไหม เห็นไหมเยริโคจำไว้นะถ้าเราอ่านโยชูวาเป็นเมืองที่เมื่อโยชูวาตีเสร็จแล้ว ได้สาปแช่งเอาไว้ว่าใครสร้างประตูเมืองนะจะสูญเสียบุตร จำได้ไหมอ่ะจำไม่ได้พี่จะเปิดให้ดูเปิดโยชูวา รู้สึกจะไม่ผิดใกล้ๆบทที่6นี่คือซ่อนความหมายเอาไว้ ข้อ26ถ้าเจอแล้วเชิญอ่าน
ในคราวนั้นโยชัวให้คนทั้งหลายสาบานว่าผู้ใดที่ลุกขึ้นสร้างเมืองนี้ใหม่คือเมืองเยริโคก็ให้ผู้นั้นได้รับคำสาปแช่งเฉพาะพระพักตร์พระเจ้า
เอาแค่นี้ก็พอเห็นไหมเพราะฉะนั้นมาถึงในลูกาบทที่10เนี่ยนะจำไว้นะมีชายคนหนึ่งเดินทางจากกรุงเยรูซาเล็มไปยังเมืองเยริโค หมายถึงมีคนมนุษย์ทุกคนกำลังเดินห่างจากพระเจ้าไป โอเคนะไปสู่การสาปแช่ง ที่สุดก็แปลง่ายๆเลยก็คือมนุษย์ทุกคนกำลังเดินทางไปสู่ความตาย นะ เยรูซาเล็มยิ่งเดินห่างออกไปเท่าไหร่ก็ยิ่งห่างพระเจ้าไปเท่านั้นยิ่งห่างเท่าไหร่ยิ่งห่างพระเจ้าไปเท่านั้นยิ่งใกล้เยริโคเท่าไหร่ก็ยิ่งลงนรกเร็วเท่านั้น โอเคนะนี่คือความหมายที่ซ่อนอยู่ระหว่างเยรูซาเล็มจะไปเยริโค และเขาก็ถูกโจรปล้น
อืม
นะ มนุษย์ทุกคนขณะเดินทางอยู่เกิดมาเนี่ยนะกำลังเดินทางไปสู่ความตายและระหว่างทางล้วนอยู่ใต้อิทธิพลของมารทั้งสิ้นคือโจรปล้น นะโจรในที่นี้โยงไปเลยเขียนไว้เลยในยอห์นบทที่10ข้อ10มันมาเพื่อลักฆ่าและทำลาย และชายคนนี้ก็ถูกโจรปล้นเสื้อผ้า และทุบตีขีดเส้นเสื้อผ้า ทุบตี แล้วก็ละทิ้งเขาไว้ นะขีดเส้นละทิ้ง และขีดเส้น จะตาย นี่เป็นเงาของมนุษย์ทุกคน ที่ไม่รู้ตัวว่าตัวเองห่างพระเจ้าไปเรื่อยห่างพระเจ้าไปเรื่อยนะและระหว่างทางชีวิตของเขาเนี่ยนะอยู่ใต้อิทธิพลของโจร นะ ชิงเสื้อผ้าของเขาไป นะเกียรติที่เขาเคยมี เห็นไหม ทุบตีเขานะถูกข่มเหงถูกบีบบังคับ นะ ถูกทำร้าย นะ และก็ ปล่อยให้เขาไปตามยถากรรมทิ้งให้เขาไปตามยถากรรม เพื่อไปสู่ความตาย นะ ข้อ31
เผอิญปุโรหิตคนหนึ่งเดินลงไปทางนั้น เมื่อเห็นคนนั้นก็เดินเลยไปเสียอีกฟากหนึ่ง
ขีดเส้นหนึ่ง คนแรก ปุโรหิต ปุโรหิตหมายถึงผู้นำจิตวิญญาณ นะไม่จำเป็นต้องเป็นปุโรหิตวิหารพระเจ้า เป็นปุโรหิตของพระบาอัลก็ได้ เห็นไหม นะก็สรุปแล้วคือผู้นำศาสนานั่นเอง
อืม
ผู้นำศาสนาก็กำลังเดินทางไปทางนั้น ทางนั้นคือทางเยริโค โอเค
อืม
นะ เห็นไหมก็ไปพบเข้าเมื่อเห็นคนนั้นก็เดินเลยไปเสียฟากหนึ่ง แสดงว่าเขาไปเจอแล้วคนคนนี้ไม่มีความเมตตาเลย
อืม
ไม่มีความสามารถอะไรที่จะไปช่วยคนคนนี้ได้เลย เห็นไหมหรือพูดง่ายๆเขารู้ตัวว่าเขาช่วยเขาไม่ได้หรอก ก็ได้ นะแต่ก็ยังทำตัวเป็นผู้นำอยู่
อืม อืม
นะเป็นผู้เคร่งศาสนาอยู่แต่ตัวเขาเอง
อืม
รู้ตัวเขาเองดีว่าเขาก็ไม่สามารถช่วยคนคนนั้นได้ เห็นไหม ข้อ2ข้อ32เชิญ
คนหนึ่งในพวกเลวีก็ทำเหมือนกันเมื่อมาถึงที่นั่น
หยุดขีดเส้นเลวี คือข้อ2นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นคริสเตียนเป็นคริสเตียนก็ได้ แต่อันนี้ในบทนี้ไม่ได้เป็นคริสเตียนหมายถึงว่า พวกที่ปฏิบัติ นะพวกที่ปฏิบัติอยู่หรือผู้ที่มีตำแหน่งในศาสนาก็ได้ เห็นไหม นะหรือผู้ที่ทำพิธีกรรมต่างๆในศาสนาก็ได้ โอเคนะ ก็ทำเหมือนกัน ก็เลยไปอีกฟากหนึ่งเหมือนกันไม่มีความสามารถที่จะช่วยคนนั้นได้ นะไม่สามารถที่จะช่วยคนที่กำลังจะเดินทางไปสู่ความตายได้นะ33เชิญอ่าน
อ่า คือเมื่อมาถึงที่นั่นแล้วและเห็นก็เลยไปอีกฟากหนึ่งแต่ชาวสมาเรียคนหนึ่งเมื่อเดินทางมาถึงคนนั้นครั้นเห็นแล้วก็มีใจเมตตา
ขีดเส้นชาวสมาเรีย วงเล็บข้อ3ชาวสมาเรียนี่แหละคือพระเยซู เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมคือพระเยซู นะ พระเยซูเนี่ยคุยกับชายผู้นี้
อืม
นะ พอพระองค์รู้ว่า คนเหล่านี้เรียกพระองค์ว่าเป็นคนบาปเป็นชาวสมาเป็นเหมือนกับคนบาปชาวสมาเรียคือคนบาปในสายตาของคนยิว นะ เมื่อพระองค์เดินมาถึงครั้นเห็นแล้วขีดเส้นมีใจเมตตา เห็นไหมนี่คือความแตกต่างระหว่าง พระเยซูคริสต์กับ ผู้นำศาสนาต่างๆ ทีนี้มาดูคำว่าทำไมพี่บอกว่าชาวสมาเรียคนนี้หมายถึงพระเยซู เปิดยอห์นบทที่8ข้อ48
หัวพ่อเราดำรงอยู่ก่อนอับราฮัมเกิด พวกยิวทูลตอบพระองค์ว่าที่เราพูดว่าท่านเป็นชาวสมาเรียและมีผีสิงนั้นไม่จริงหรือ
หยุดเห็นไหม พวก นะ ยิวพวกเราว่าท่านเป็นชาวสมาเรียและมีผีสิงนั้นไม่จริงหรือเห็นไหมนี่กำลังหมายถึงพระเยซูพระองค์จึงใช้คำพูดนี้มาพูดกับชาวบาเรียคนนี้ว่าชาวสมาเรียคนหนึ่ง นะมาแล้วมีใจเมตตา โอเคนะ แสดงว่าอะไรรู้ไหม แสดงว่าบัญญัติ10ประการย่อแล้วเป็นบัญญัติ2ข้อใช่ไหม รักเพื่อนบ้านไอ้รักพระเจ้าสุดใจรักเพื่อนบ้านดูรักตนเองใช่ไหมพระองค์กำลังจะบอกว่าชาวสมาเรียคนนี้คือเพื่อนบ้านใช่ไหม เห็นยัง มันบัญญัติ10ประการทั้งหมดเอาจริงๆแล้วก็เป็นบัญญัติข้อเดียวได้แหละ
รักพระเยซูรักพระเจ้า
ใช่เปล่า ถ้าคุณรักพระเจ้าคุณต้องรักพระเยซู ใช่ยังเห็นยัง นะแต่ก็ไม่ผิดนะถ้าเราจะแปลว่าเพื่อนบ้านที่เราเข้าใจกันคือมนุษย์โอเคนะ แต่ความหมายลึกซึ้งจริงๆคือพระเยซู เอาละข้อ34เชิญอ่าน34
เข้าไปหาเขาเอาผ้าพันบาดแผลให้พลางเอาน้ำมันกับเหล้าองุ่นเทใส่บาดแผลนั้น แล้วให้เขาขึ้นขี่สัตว์ของตนเอง พามาถึงโรงแรมแห่งหนึ่งและรักษาพยาบาลเขาไว้
เอาละขีดเส้นนะ พันบาดแผล เอาน้ำมัน เหล้าองุ่น3คำแล้วนะใส่แผล ขี่ สัตว์ ของตน นะ พาไปโรงแรม นะขีดเส้นแห่งหนึ่งด้วยแห่งไหนก็ได้ นะ ขีดเส้นรักษาพยาบาล รักษาพยาบาลเห็นไหม สรุปแล้วชาวสมาเรียคนนี้คือพระเยซูมีใจเมตตาเห็นเขาเจ็บป่วยทำไมลงมือใช่ไหม
อืม
ลงมือ รักษาเยียวยาเขาใช่ไหมพันบาดแผลเขาใช่ไหม นะแล้วก็ ทาน้ำมันกับเหล้าองุ่นเทใส่บาดแผลของเขาใช่ไหม
อืม
นะ อันนี้คือการรักษาแผลแต่ในความหมายจริงๆซ่อนความหมายว่าน้ำมันนี้คือการเจิม คือพระวิญญาณ เหล้าองุ่นเล็งถึงพระสัญญาใหม่ เห็นไหมและเขาขี่สัตว์ของ พระองค์เอง นะหมายถึงว่าพระองค์สละไง นะสละความสบายของพระองค์ นะโอเคนะ และพาไปถึงโรงแรมขีดเส้นโรงแรมนี้แปลว่าคริสตจักร นะแห่งหนึ่งแห่งไหนก็ได้ ตรงนี้จึงเป็นเงาว่า พระเยซู นะเป็นเพื่อนบ้านที่ตอบคนสมาเรียคนนั้น และพระองค์กำลังบอกว่าพระองค์ทำแบบนี้ นะพระองค์ไม่ได้มาเจิมคนที่กำลังจะเดินทางไปสู่ความตายหรือถูกโจรปล้นระหว่างทางและพระองค์ไม่ได้ทำอะไรเลยนะพระองค์ได้ทรงเจิมตั้งเขาและพระองค์รักษาเขาด้วยสัญญาใหม่และก็รักษาเยียวยาบาดแผลเขานะแต่ว่ายังไม่หายดีใช่ไหม นะที่ยังอาการยังไม่หายดีนั้นพระองค์ก็ให้เขา ไปยังโรงแรมแห่งหนึ่ง นะและรักษาพยานเขาไว้ โอเคนะนี่หมายถึงว่าให้รู้นะ คือคริสตจักรของพระเจ้า นะ ข้อ35
วันรุ่งขึ้นเมื่อจะไป เขาก็เอาเงิน2 เดนาริอันมอบให้เจ้าของโรงแรมบอกว่า จงรักษาเขาไว้เถิด และเงินที่จะเสียเกินนี้เมื่อกลับมาฉันจะใช้ให้
เสร็จแล้วพระเยซูก็บอกว่าพอพระองค์นำเข้ามาโรงแรมแล้วพระองค์ก็ไป ก็เป็นเงาว่าพระองค์ไปในที่นี้ให้รู้ว่าพระองค์ไปสวรรค์นั่นเอง นะแต่พระองค์ได้มอบหน้าที่ไว้ให้เจ้าของโรงแรมใช่ไหม โดยที่พระองค์ได้มอบเงินไว้ให้ นะ2 เดนาริอัน เป็นค่าใช้จ่ายให้กับเจ้าของโรงแรมเนี่ยทำหน้าที่รักษา ให้เขาหายนะและเงินที่เสียเกินนี้หมายถึงว่าถ้าเกิดใช้เงินเกินจากนี้ไป นะพระเยซูสัญญาว่าเมื่อกลับมาพระองค์จะใช้ให้ ข้อ36
ในสามคนนั้นท่านคิดเห็นว่าคนไหนปรากฏว่าเป็นเพื่อนบ้านของคนที่ถูกปล้น
พระเยซูเลยย้อนถามไปว่าเนี่ยมี3คนที่เล่ามาให้ฟังเนี่ยคุณว่าคนไหนเป็นเพื่อนบ้านคนที่ถูกปล้น ข้อ37
เขาทูลตอบว่าคือคนนั้นแหละที่ได้สำแดงความเมตตาแก่เขา พระเยซูจึงตรัสกับเขาว่าท่านจงไปทำเหมือนอย่างนั้นเถิด
นี่คือคำตอบ เท่ากับว่าพวกกำลังจะบอกว่าพระองค์นี่แหละคือเพื่อนบ้าน นะและเขาก็ตอบถูกแล้ว นะแต่พระองค์บอกว่าจงไปทำอย่างนั้นเถอะ นี่คือความหมายคุณเข้าใจอย่างไร นะเพราะฉะนั้นตรงนี้พี่ได้พูดไปแล้วว่าเป็นเงาว่าท่านจงไปทำอย่างนั้นเถิด หมายถึงเรา นะพระองค์ได้ทำแบบเป็นตัวอย่างไว้ให้กับเรา นะว่าพระองค์มีใจเมตตาและพระองค์ได้พันบาดแผลเขา นะและพระองค์ก็เจิมเขาและให้พระสัญญาใหม่กับเขานะแล้วก็นำเขาไปสู่โรงแรม นะเสร็จแล้วก็รักษาพยาบาลเขา นะ และเจ้าของโรงแรมเป็นเงาของใครเป็นเงาของศิษยาภิบาลเป็นเงาของคริสตจักรซึ่งศิษยาภิบาลนั้นมีหน้าที่ที่จะต้องดูแลนะคนบาดเจ็บคนนี้ให้หายดี โดยพระองค์ได้มอบของประทานไว้ให้ นะเป็น2 เดนาริอัน เป็นค่าใช้จ่ายหมายถึงความจำเป็นในการเยียวยารักษาคนคนนี้ นะ เพราะฉะนั้นจากพระคัมภีร์บริบทเนี้ยพี่ถึงบอกว่าให้เรารู้ว่าคริสเตียนทุกคนเป็นคนป่วย นะ ที่จะต้องเอาเขาเข้ามาสู่คริสตจักรของพระเจ้า และรักษาเขาให้หายดี นะ เพราะฉะนั้นแต่ละคนป่วยไม่เหมือนกันพี่บอกป่วยไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นคนหนึ่งป่วยโรคนึงนะโรคที่เขาป่วยแล้วอาจจะไม่ป่วยก็ได้เขาอาจจะป่วยขี้อิจฉาแล้วอาจจะไม่ขี้อิจฉาก็ได้แต่เราอาจจะ ป่วยอีกลักษณะหนึ่งก็ได้นะอันนี้ให้เราเข้าใจถ้าเราเข้าใจแบบนี้แล้วเราก็จะไม่เปรียบเทียบกันแล้วก็ให้โอกาสแก่กันและกันในการที่ทุกคนจะค่อยๆถูกพระเยซูรักษาและเยียวยารักษาขึ้นโอเคนะเอาคร่าวๆแค่นี้และมั่นใจเลยคนไหนเป็นเจ้าของโรงแรม คนนั้นให้เชื่อเลยว่าถ้าคนนั้นเป็นศิษยาภิบาลและได้ทำหน้าที่เป็นเจ้าของโรงแรมที่ดีพระองค์จะไม่เขาขาดแคลน
เพิ่มเติมให้ใช่
นะ
ตรงนี้
พระองค์จะให้ของที่จำเป็นกับเขานะและถ้าเขามีใจ นะเกินจากที่พระเยซูให้เขาไม่ใช่ใช้ไป2เหรียญเดนาอันหมดแล้วหยุดทำนะเขามีใจมากกว่า2เหรียญเดนาอันพระเยซูบอกพระองค์จะตอบแทนคืนเขาอีก โอเคนะเอาคร่าวๆ